สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเรียนไทยง่ายๆสไตล์ครูฟ้าค่ะวันนี้ครูฟ้าก็มีความรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนำมาฝากกับเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะถ้าอยากรู้กันแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนครูฟ้ามีเพลงอยู่หนึ่งบทเพลงนำมาฝากเด็กๆกันค่ะเดี๋ยวให้เด็กๆไปฟังเพลงฟังไปเต้นไปได้เลยนะคะ
เรียนภาษาไทย มีมากมายมากมี เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ตอนนี้คือเรื่องคำนาม อันคำนามนี้ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของทั่วไปให้จำไว้นะ ทำอย่างไรนะ ถึงจะจำได้
คุณครูจะสอนคำนามมีอยู่ห้าประเภท มันเป็นเรื่องที่พิเศษ มามามาเรียนพร้อมกัน
ประเภทที่หนึ่งสมัญญานามสมัญญานามใช้เรียกทั่วไปไม่เจาะจงไม่เจาะจงกางเกงกระโปรงโรงเรียนโรงงานโรงพยาบาล ประเภทที่สองวิสามัญวิสามัญวิสามัญญานามเรียกทั่วไปใช้เจาะจงเช่นปลากระพงประเทศฮ่องกงแม่น้ำโขงจังหวัดสมุทรสงคราม ประเภทที่สามมาเรียนอาการละนาม ขึ้นต้นด้วยการและควา ม มีตัวอย่างดังนี้
ความดีความสวยความร่ำรวยความงงงวยการวิ่งการเดินการกระโดดการขับรถความรักความโกรธความอดทนความสับสนและความมั่งมี
ประเภทที่สี่ประเภทที่สี่ประเภทที่สี่สมุหนามสมุหนามสมุหนามวางไว้หน้านามไว้หน้านามไว้หน้านามเพื่อบอกหมวดหมู่ ประเภทที่ห้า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 ลักษณะนามลักษณะนามลักษณะนามวางไว้หลังนามไว้หลังนามไว้หลังนามบอกลักษณะของนาม
มีตัวอย่างดังนี้แม่น้ำหาสายไก่หาตัวดอกบัวหาดอกมะกอกหาผลถนนหาสาย
คำนามแสนง่ายห้าชนิดมีแค่นี้จงจำให้ดี จำให้ดี
เป็นยังไงคะ สนุกกันใช่ไหมคะกับบทเพลงคำนามเดอะซีรีส์ได้ออกกำลังกายกัน ถ้าเด็กๆสนุกกันอย่างนี้แสดงว่าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะกับเรียนไทยง่ายๆสไตล์ครูฟ้า เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องชนิดของคำ คำนามนั่นเองค่ะ วันนี้ครูฟ้าก็ได้รับความอนุเคราะห์จากครูโอ สื่อการเรียนการสอนภาษาไทย จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับชนิดของคำ คำนามกับเด็กๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
ชนิดของคำ สวัสดีค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับเรื่องกล้วยๆกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชนิดของคำกันค่ะ แต่เอ๊ะน้องๆยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเราเคยเรียนเรื่องชนิดของคำกันไปแล้ว ถ้านึกไม่ออก พี่จะกลับไปทบทวนให้นะคะ คำในภาษาไทยแบ่งออกเป็นเจ็ดชนิด คือคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนชนิดของคำแค่สามชนิดนะคะ นั่นก็คือ คำนาม คำสรรพนาม และคำกริยาค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูคำนามกันก่อนนะคะ
เจริน ทำไมอ่านหนังสือแค่เนี้ยต้องทำหน้าเครียดด้วยล่ะ
จะไม่ให้เครียดได้ยังไงพี่วิน วันนี้ครูสอนเรื่องชนิดของคำ แต่ว่ารินไม่เข้าใจ รินจึงมานั่งอ่านหนังสืออยู่นี่ไง แต่อ่านยังไงยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เฮ้อ ยากจังเลยพี่วิน
ไม่ยากหรอกลิน เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเอง ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเรื่องคำนามกันก่อนนะ
ค่ะ
คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สภาพธรรมชาติ สถานที่ต่างๆ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า เช่น นกกางเขนกำลังบินกลับรัง ในประโยคนี้มีคำว่านกและคำว่ารังเป็นคำนามสามัญ ส่วนคำว่ากางเขนเป็นคำนามสามัญย่อย
แล้วคำนามสามัญกับคำนามสามัญย่อย ต่างกันอย่างไรคะ
คำนามสามัญเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปนี่แหละ เช่น นก แมว คน ปู เสือ ปลา เป็นต้น ส่วนคำนามสามัญย่อยก็จะเป็นการบอกย่อยของสิ่งต่างๆจ้า ถ้าอย่างนั้นเรามาดูประโยคตัวอย่างกันต่อเลยนะจ๊ะ ไม้สักให้ความหมายในด้านการมียศศักดิ์ คำว่าไม้ ความหมายและยศศักดิ์เป็นคำนามสามัญ และคำว่าศักดิ์เป็นคำนามสามัญย่อย ต่อมาก็คือคำที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เราเรียกว่าคำนามวิสามัญ คำนามวิสามัญส่วนใหญ่เมื่อจะใช้มักมีคำนามสามัญอยู่ข้างหน้าด้วย ยกตัวอย่างเช่น นักท่องเที่ยวชอบไปชมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในประโยคนี้มีคำว่าพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นคำนามวิสามัญ และมีคำว่าวัด เป็นคำนามสามัญย่อยจ้ะ ประเทศไทยมีสินค้าออกที่สำคัญคือข้าว ประโยคนี้มีคำว่าไทยเป็นคำนามวิสามัญและมีคำว่าประเทศเป็นคำนามสามัญ ถัดมาคือคำนามที่บอกลักษณะ
อันนี้น้องรู้ค่ะ คำนามที่บอกลักษณะ คือลักษณะนาม ซึ่งจะบอกรูปหรือขนาดของคำนามสามัญ
เก่งมากริน ไหนลองยกตัวอย่างให้พี่ดูซิ
เช่น เสือตาย สามสิบห้า ตัว เพราะติดเชื้อไข้หวัดนก คำประโยคนี้มีคำว่าตัวเป็นลักษณะนาม นาฬิกาข้อมือเรือนนั้นสวยจริงๆ ประโยคนี้มีคำว่าเรือนเป็นลักษณะนาม
และมีตัวอย่างคำลักษณะนามอื่นๆอีกนะ เช่น คน เล่ม อัน ชิ้น สาย แท่ง กระบอก ซี่ เป็นต้นจ้ะ ต่อมาคือ สมุหนาม เป็นคำบอกหมวดหมู่ของคำนามสามัญ เช่น ฝูงชนวิ่งกรูเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ลานพิธีแรกนาขวัญ ประโยคนี้มีคำว่าฝูงเป็นสมุหนาม คณะกรรมการกำลังประชุมพิจารณาผลการสอบของนักเรียน ประโยคนี้มีคำว่าคณะเป็นสมุหนาม ไหนรินลองยกตัวอย่างอื่นๆให้พี่ฟังหน่อยซิ
ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะพี่วิน
เอาเถอะนะ
เช่นคำว่า กลุ่ม โขลง หมู่ กอง ชุด พวก เหล่า ทลายเป็นต้น
เก่งมากเลยริน อาการระนาม เป็นคำนามที่แสดงอาการมักมีคำว่าการ หรือความ นำหน้า เช่น การพูด การเขียน ความรัก ความเมตตา เป็นต้น
ไหนพี่วินลองยกตัวอย่างประโยคให้รินดูหน่อยสิคะ
ได้เลย การสลักกาบกล้วยเป็นงานฝีมือของคนไทย ประโยคนี้มีคำว่าการสลักเป็นอาการระนาม ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี ประโยคนี้มีคำว่าความซื่อสัตย์เป็นอาการระนาม
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับความรู้เรื่องคำนามที่ครูฟ้านำมาฝากเด็กๆในวันนี้ ครูฟ้าหวังว่าเด็กๆคงจะนำความรู้ในวันนี้ไปใช้ในการเรียนและการศึกษาต่อนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ครูฟ้าอยากจะบอกเด็กๆว่าให้รักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ